สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับณช่วงตอนนี้ก็พี่น้องหลายๆท่านก็อาจสิ ขุดมันสำปะหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับพี่น้อง คือมื้อนี้ผมไปเห็นคลิปคลิปนึงพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถามผม ทางด้านเพจเพิ่นว่าการเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนี่ เก็บวิธีใด มีวิธีเก็บที่ดีที่สุดบ่ ผมจะบอกพี่น้องเลยครับว่า วิธีเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง วิธีเก็บที่ดีที่สุดบ่มีครับพี่น้อง บ่มีเด้อครับ ก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้องที่จะเก็บ ว่าจะเก็บในรูปแบบใดเก็บได้หมดครับ บ่มีตาย ก็แค่จะไปเก็บในที่ร่มก็พอครับ ผมจะมาแยกให้ฟังว่าการเก็บในที่ร่มกับเก็บในที่มีแสงแดด และการที่กบตีนท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ย เอาดินกบตีนไว้เนี่ย มันดีแบบใดครับ แต่ถ้าพี่น้องถามว่ามีวิธีเก็บที่ดีที่สุดบ่บ่มีครับ ให้พี่น้องย้อนนึกถึงสมัยแต่ก่อนครับรุ่นพ่อรุ่นพ่อรุ่นพ่อรุ่นปู่ครับเพิ่นเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังน่ะเพิ่นจะบ่มีวิธีเก็บอย่างอื่นเลย ก็คือตั้งไว้ที่สวนอย่างเดียวครับ ก็ยังบ่ตายพี่น้อง เนี่ยผมเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังผมจะเก็บไปแบบนี้ครับ จะตั้งไว้แบบนี้แหละครับแสงแดดจะขึ้นมาทางด้านนี้พี่น้อง เนี่ยกว่าแสงแดดจะวิด ปลายไม้นี่ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเที่ยงพุ่นละ ผมจะบ่ได้เก็บในพื้นที่ร่ม เนี่ยผมจะตั้งไว้ในที่มีแสงแดดและตีนผมจะบ่ได้กบครับ จะไม่ได้เอาดินกบ คือจะตั้งไว้เลย เนี่ย พี่น้องเบิ่งยังเขียวปกติครับ แตกใบออกแล้ว มีใบแล้ว เห็นบ่พี่น้องก็ยังเขียวปกติ บ่เป็นหยังครับ เนี่ย ทางนี้ถามว่าจุพื้นบ่ ก็จะประมาณนี้แหละ ตัดก็บ่ได้ตัดตรง บางท่านว่าตัดตรงบ่บ่ได้สำคัญครับ บ่ได้สำคัญต้องตัดตรงเอาออกมาจาก จากสวนแบบใดคือแบบนั้นเลย เนี่ยผมตั้งไว้ แต่ผมจะบอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งคือเวลาพี่น้องตัด ท่อนพันธุ์นี่ ที่เฮาสิขุดเนี่ยเฮาตัดออกจากสวนนี่ พี่น้องอย่านอนไว้จนถึงเจ็ดมื้อนะครับ หรือพี่น้องนอนไว้อย่าให้ถึงหนึ่งอาทิตย์อย่าให้เกินอาทิตย์หนึ่งครับให้พี่น้องเอาขึ้นมาตั้งไว้เลย ถ้าพี่น้องเอานอนไว้เกินอาทิตย์หนึ่งนี่ เขาจะแห้งแห้งด้านเดียวครับแห้งด้านที่พี่น้อง ที่มันในมันถึกแสงแดดนะครับด้านนี้จะบ่แห้ง มันจะแห้งด้านถึกแสงแดด แล้วมันจะมันจะตายครับ ท่อนพันธุ์จะจะบ่สมบูรณ์ พี่น้องตัดปุ๊บพี่น้องก็คือเอาออกมาตั้งไว้บ้านเอาออกมาไว้บ้านก็พี่น้องก็ต้องตั้งไว้ที่สวนซะก่อน แล้วค่อยนำออกมาซ้ำไว้อย่างแบบนี้ครับ เนี่ยตั้งไว้แบบนี้ บ่มีแห้งครับบ่มีแห้ง ผมก็ตั้งไว้แบบนี้แหละครับ จะมีด้านหุ่นด้านนู้นนี่เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกพี่น้องว่า อย่าเก็บในที่ร่มครับเป็นหยังคือผมบ่อยากให้เก็บในที่ร่ม การเก็บในที่ร่ม ที่แสงแดดเข้าบ่ถึง แล้วก็ มันจะเฮ็ดให้เกิด พวกมอดครับ แมลงมอดแมลงหวี่ขาวเพลี้ย เข้าไปจับต้นท่อนพันธุ์มันสำปะหลังครับ และเฮ็ดให้เขาไปกัดกิน เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนี่ แห้งตายได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า เก็บในที่ร่ม เอาง่ายๆคือพี่น้องเก็บไว้ในห่มยางหรือห่มบักม่วงหรือห่มต้นไม้ใหญ่ และที่นี่เวลากลางคืนมาน่ะน้ำหมอกน้ำค้าง มันจะบ่ตกถือท่อนพันธุ์มันสำปะหลังครับ และเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยซีดแห้งตายในที่สุด ผมเคยลองมาแล้ว เนี่ยผมมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง ได้รับรู้ให้พี่น้องไปใส่ครับห้ามเก็บในที่ร่มถ้าบ่ได้เก็บในที่ร่มเอาออกเลยครับ เก็บในที่โล่งแจ้งครับ เก็บในที่โล่งแจ้งแบบนี้ เวลากลางคืน ตกกลางคืนมาน้ำหมอกน้ำค้าง เขาจะมาเกาะตามท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนี่ครับ แล้วก็ซึมเข้าไปในผิวท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง นั่นแหละท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเขาจะได้รับน้ำจากจุดนี้แหละครับ เอาน้ำจากน้ำค้างนี่ไปเลี้ยงลำต้นไว้ คือบ่ให้ ลำต้นนี่แห้ง นี่แหละข้อดีอีกข้อหนึ่งครับแต่พี่น้องเก็บในที่ร่ม น้ำค้างมันตกถึงใบไม้ครับใบไม้ใบม่วงใบหยังกะยาที่พี่น้องไปตั้งไว้น่ะ น้ำค้างจะบ่ได้จับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังครับจะบ่ถือท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเลย แล้ววันนี้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจะแห้งเพราะว่าเขาจะบ่ได้น้ำครับจะแห้งตายในที่สุดพี่น้อง และอีกวิธีหนึ่ง ที่เก็บ และ เอาง่ายๆคือถ้าเก็บในแบบนี้ เนี่ยผมเก็บมาสองเดือนแหละพี่น้องเบิ่ง เนี่ยยังเขียวป่ะครับเขียวปกติคือเก่าครับ นี่คือเก็บในสองเดือน ยังปกติทุกอย่างเลย สองเดือนแล้วผมเก็บมานี่ อีกจุดหนึ่งที่ผมตั้งไว้พุ่น อีกจุดหนึ่งก็ตั้งไว้พุ่น ผมตั้งไว้หลายหม่องครับ ที่ถือแสงแดดหมด คือถือแสงแดดดีๆอย่างหนึ่งคือมอดจะบ่จับ แต่กับแมลงหวี่ขาวจะบ่จับเพลี้ยจะบ่จับ แต่การเวลากลางคืนก็จะถึงน้ำค้างน้ำฝนน้ำหมอกน้ำหยังมาจับ ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งถ้าอยู่ในพื้นที่ร่ม จะเกิดแมลงหวี่ขาวจะเกิด เพลี้ยกินมอดกิน หลายหลายอย่างครับแต่ก็บ่ถือน้ำค้างก็เฮ็ดให้ต้น ซีดขาวแห้งตายในที่สุด ถ้าพี่น้องอยากเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ให้ได้นานและพี่น้องเก็บไว้ขาย ประมาณสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปให้พี่น้องนะ เอาดินมากบครับ เอาดินมากบ กบแล้วก็รดน้ำครับดินมากบตีนเนี่ย กบไว้เพื่อหยังเพื่อให้เขาแตกราก แตกรากออกมาเพื่อให้เขาได้รับความชื้น แล้วก็ให้รดน้ำไว้ เขาจะได้เอาขึ้นมาเลี้ยงลำต้นครับลำต้นก็จะเขียวตลอด แต่พี่น้องก็สามารถขายได้ จะไว้สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็แล้วแต่ครับพี่น้อง มันจะอยู่ได้โดนถ้าพี่น้องกบกบตีนไว้ พี่น้องไปไถไว้จักหม่องนึงแล้วก็เอาไปนี่ไปเลี้ยงเลี้ยงไว้ แล้วก็กบตีนไว้ นั่นคือพี่น้องเก็บได้โดนครับ ถ้าพี่น้องเก็บได้คือผมอย่างผมนี่เก็บแบบนี้ ก็จะประมาณสูงสุดได้อยู่ประมาณสามเดือนครับ สามเดือน สี่เดือนได้บ่สี่เดือนห้าเดือนได้ครับแต่แต่ ช่วง ระยะข้างบนเนี่ย เขาจะเริ่มแห้งครับ จะเริ่มใช้งานบ่ได้ เพราะว่ามันจะแห้งตายลงมาจากที่เขาแตกใบจะแห้งตายลงมาเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันบ่สามารถแทงรากออกได้ ถ้าตัวนี้ ถ้า โคนต้นสามารถแทงรากออกได้นี่ มันก็จะบ่แห้งครับ ยอดก็จะบ่แห้งตาย นี่คือออกกรณีกรณีหนึ่งครับ อีกกรณีหนึ่งพี่น้องจะเฮ็ดแบบนี้เด้อ พี่น้องออกมาจากสวนแล้ว เนี่ย ยังมัดอยู่ในแบบนี้ครับเนี่ย แล้วมาตั้งไว้แบบนี้ เนี่ย เดือนก็กลัวก็ตายแล้วครับ นี่ผมมามัดไว้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องหาเฮ็ดไปได้ขาครับแบบนี้ เนี่ย ให้พี่น้องแกะออกครับแกะออกแล้วมาเลี้ยงไว้แบบนี้ เนี่ยครับแกะออกแล้วเลี้ยงไว้แบบนี้ อย่ามัดไว้แบบนี้แล้วมาจุ่มกันไว้จังซี่ครับตาย ตายแน่นอนครับอันนี้ผมเอามา ให้พี่น้องได้เบิ่ง ระวัง ไอ้เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าแบบนี้มันตายแบบนี้บ่ตาย แบบนี้อยู่ได้สามเดือนสี่เดือนครับ แบบนี้เดือนกว่าๆก็ตายแล้วแห้งตายแล้ว และอีกแบบนึงก็คือจังผมว่าล่ะกบโคนครับ กบโคนแล้วก็ให้เขาแตกรากแล้วก็รดน้ำพี่น้องสามารถเก็บท่อนพันธุ์ไว้ขายได้ สี่ห้าเดือนสบายเลย เบื้องท่อนพันธุ์มันสำปะหลังผมกับสูงครับสามเมตรนู่นแหละสามถึงสี่เมตร ระยองแปดเก้า นี่แหละผมเก็บไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับมาแชร์ประสบการณ์ การที่ผมเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ไว้แบบใดก็มาแชร์ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องจะได้บ่ได้กังวลใจพี่น้องจะบ่ได้ข้องใจพี่น้องก็ถามกันเข้ามาหลาย ว่าจะเก็บไว้ได้ให้มันได้อยู่ดนๆแล้วก็เวลาไปปลูกมันก็จะแตกตาได้ดี และอีกอย่างหนึ่งครับ คือท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนี่ถ้าพี่น้อง เอาออกจากสวน คือตัดแล้ว ทิ้งไว้ประมาณจักอาทิตย์กว่าๆแล้วพี่น้องปลูกเลย ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ไอ้ ยอดของเขาที่แตกออกมานี่แตกตาออกมานี่จะอวบจะใหญ่ครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ กว่าเขาที่แทงยอดออกมานี่ซ่าครับโคตรซ่าเลยล่ะ ผมลองมาแล้ว บาง บางลำต้นนี่กว่าจะแทงยอดออกมาได้นี่ ประมาณเกือบสองเดือนก็มีครับ แต่ถ้าพี่น้องเก็บไว้แบบจังนี้เก็บไว้ ตั้งไว้แบบนี้ เดือนนึงเดือนนึงสองเดือนนี่ พี่น้องตัดท่อนพันธุ์ไปเสียบ อาทิตย์นึงก็แตกตาออกมาแล้วครับ แต่ตาจะบ่สู่ท่อนพันธุ์สดครับ ตาจะบ่ค่อยอวบ แต่ก็ถือว่า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับบ่ขี้ร้ายเกินไปครับพี่น้อง นี่ประสบการณ์ตรงจากของผมอีก ขันหนึ่งครับ พี่น้องข้องใจในเรื่องใดครับพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยเข้ามาสอบถามคือเก่าครับ ฮักแพงกันไว้ครับพี่น้อง เนี่ย ผมไม่ได้รดน้ำครับ ไม่มีการรดน้ำเลย จะปล่อยไว้แบบนี้แหละ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ เอามาไว้บ้านสวนสิแหละครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องข้องใจในเรื่องใดพี่น้องอยากรู้ ในเรื่องใดก็คือคอมเมนต์เข้ามาถามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ไลค์ครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง หลายๆท่านที่เพิ่นกังวลใจแล้วก็ ให้เพิ่นได้รับรู้ก็คือกดแชร์ออกไปครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับดูแลเจ้าของแล้วก็ขอให้ร่ำรวยในการปลูกมันสำปะหลังครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ